ขอถามถึงเรื่องกับจันจิหน่อยครับเห็นว่าภาพอินสตาแกรมยังหวานกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ ไม่แล้วนะครับ ลองกลับไปดูอีกรอบหนึ่งครับ ไม่มีแล้วครับ
แต่คนก็ยังเห็นว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่นะครับ ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วครับ ไม่ได้มาไหนมาไหนด้วยกันเลย
ก็ยืนยันความ
ก็ถ้ากลับไปดูก็ไม่มีแล้ว ก็จริงๆเราก็มาชัดเจนกันแล้วครับ ว่าคืออะไรยังไง ก็คือตอนนี้เราก็เลิกกันไปแล้วนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาที่จะกลับไปเป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนี้เราก็ ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วครับ ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว ก็จริง ๆ ก็ถ้าเกิดได้กลับไปดูใน Instagram อะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ จริง ๆเขาก็แบบเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ลบรูปเลยเขาก็แบบเรา ก็ตอนนี้ก็ มันก็ต้องใช้เวลาเป็นเพื่อนคนเรามันคบกันมานานเราก็ต้องเข้าใจ
เรียกว่าพี่ชินตัดทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นข่าวยังไงบ้างครับ
เรื่องเป็นข่าวผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ ผมไม่เคยกลัวผมก็ พอผมคบใครผมก็เปิดเผยว่าผมคบคนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ต้องการปิดบังผมไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนจะรู้ก็รู้ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็เลิกกันไปแล้วครับ มันก็ ผมว่านี่คือความชัดเจนที่มันควรจะเป็นสักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนแรกเราก็ยัง ไม่ชัดเจนกันว่ายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลังๆ เราก็พยายามจะเป็นเพื่อนกันให้ได้ แล้วก็มันก็ต้องคงต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมตอนนี้
คือตอนนี้ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตของกันและกัน
ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตกันแล้วครับ ต่างคนต่างแยกกันไปใช้ชีวิตของแต่ละคนกันแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ กลับมาคุยอะไรกันมากมายแล้วครับ
โดยส่วนตัวพี่ชินยังมีเป็นห่วงอะไรจันจิอยู่ไหมครับหรือว่า
เป็นห่วงอยู่ห่างๆครับ เป็นห่วงอยู่ห่างๆอยู่แล้วครับ แต่เราก็คงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรในเชิง ไม่ใช้คำว่ายุ่งก็คือแบบเราไม่อยากเข้าไป เฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้ก้าวก่ายอะไรในชีวิตของเขาแล้ว เพราะว่านี่มันก็คือชีวิตของเขาแล้ว แล้วก็เราก็เป็นห่วงอย่างห่างๆครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อนเขาก็เพื่อนเราเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักกันมานานแล้วก็ยังพยายามจะเป็นเพื่อนกันให้ได้ ก็มันก็ต้องใช้เวลา
แล้วความห่วงที่เขามีให้ชินนะคะแบบ
ครับเขาก็คงยังก็ผมว่าเขาก็คงยังเป็นห่วงผมอยู่นะฮะ แต่ว่า เราก็คงต้องเนี่ยแหละ ทางนี้คงเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างจะได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง เต็มที่กับสิ่งที่ต้องทำแล้วก็ move on อ่ะ ต่างคนต่างจะได้มีโอกาสเปิดใจให้กับตัวเอง ซึ่งกันและกันว่าเอ้ยอาจจะลองไปคุยคนนั้นไหมคนอะไรอย่างนี้มันก็ ผมว่ามันถึงเวลาที่ต้อง move on กันแล้วครับ ก็โอเค
แล้วชินเปิดใจให้ใครบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ก็ เปิดแล้วฮะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบคุยกับใครแบบจีบอะไรขนาดนั้นแต่ตอนนี้คือผมงานแบบยุ่งมากก็เลยแบบ จีบใครคงไม่มีเวลาไปใช้อยู่กับใครอยู่แล้วครับ ก็ของนี้ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ก็ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะ ชัดขึ้นมามากแล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่ามันงงๆกันจริงผมเองยังงงเลยก่อนหน้านี้ผมเองยังแบบเฮ้ยตกลงมันยังไงว่ามันคือสมองเราคิด แต่ตอนนี้เราก็ โอเค เราก็ พยายามเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
แล้วตัวจันจิเขามีมาเล่าให้ฟังไหมคะว่ามีหนุ่มเข้ามาคุยด้วยหรืออะไร
ก็ตอนนั้นก็มีครับก็มีเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าก็ในฐานะที่เราบอกแล้วว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วก็คือคุยกันบ้างแต่ไม่ได้แบบคุยกันคือ say hi say hello how are you แค่นี้ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบว่า เอ้ยเป็นไงบ้างอะไรแบบขนาดนั้นแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ถ้าเขามีใครคุยก็หวังว่าคงเป็นคนที่ดีแค่นั้นผมก็หวังได้แค่นั้นนะครับ
ค่ะ เราห่วงใยอะไรเขามากที่สุดคะตอนนี้สำหรับเจนจี
ก็อยากจะให้มีคนที่ดีดูแลเขาครับแค่นั้น
เห็นว่าก่อนหน้านี้เรา
เพราะว่า
hurt มาก
ช่วงนู้นปีที่แล้วแล้วฮะก็ hurt ไหม hurt ครับ hurt ครับ hurt ครับแต่เราก็ต้องพยายามเราโชคดีที่เรามีงานมีนู่นมีนี่มันก็ช่วยให้เรา จิตใจเรายุ่งตลอดเวลาสมองเราไม่คิดถึงเรื่องนี้เราไปคิดถึงเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็ยังพอมีสิ่งที่ดึงเราไปทางด้านนั้นก็ตอนนี้ก็ดีแล้วครับดีขึ้นแล้วครับผมก็
ตอนนี้คือหัวใจเต้นปกติแล้วใช่ไหม
เต้นปกติเต้นปกติเต้นปกติครับ
อืม
ยืนยันว่าจะไม่มี return แล้วใช่ไหมคะจะไม่มี
โอเคเต้นอะไรนะครับ
return แล้วใช่ไหมคะ
ไม่แล้วครับ
อืม